แปดสิบแปด Fishing Camp ตกปลาเดินป่ามือสองญี่ปุ่น สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นตะเกียง J-Field นะครับ JL ห้าร้อย นะครับ เป็นแบรนด์ของ J-Field นะครับ J-Field ก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของญี่ปุ่นนะครับผม นะ มาดูตัวตะเกียงกัน ด้านในเขาก็จะมีเคสมาให้นะครับ เป็นเคสสีส้มนะครับ แล้วก็มี คู่มือนะครับ พร้อมกับไส้ตะเกียงตรงรุ่นนะครับ อีกหนึ่งหนึ่งชิ้นน่าจะเหลืออ๋อ อ๋อถุงนี้มีสองชิ้นนะครับ นี่นี่มีสองชิ้น นะฮะ มาดูหน้าตาของตัวตะเกียง นี่นะครับ นี่ก็คือหน้าตาของตัวตะเกียง J-Field นะครับ เห็นไหมฮะ โป๊ะนี่จะเป็นโป๊ะลวดนะครับ เป็นโป๊ะลวดไม่ใช่โป๊ะแก้วนะครับ เป็นโป๊ะลวดแบบนี้ นะครับ ด้านบนฝาก็ยังสวยอยู่นะครับ มีคราบสีดำตรงนี้นะครับ เป็นคราบคราบสกปรกที่มันเปื้อนมันสามารถเช็ดออกได้นะครับ แล้วก็มีรอยสีกระเทาะอยู่ตรงนี้นะครับ นิดหน่อยนะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวย นะฮะ มีแมกนีโตนะครับ จุดง่ายนะครับ ใช้งานได้กับแก๊สซาลาเปานะ นี่ครับ ก็เอาใส่เข้าไป แต่ถ้าเป็นแก๊สกระป๋องของ J-Field อ่ะ มันก็เป็นเกลียวซาลาเปาเหมือนกันนะครับ แต่ว่าวาล์ว วาล์วมันจะง่ายกว่านะครับ ถ้าเป็นของซาลาเปาวาล์วมันจะไม่ค่อยถึงนะครับ ต้องบิดให้สุดจริงๆนะครับ บิดให้แน่นเลยนะครับ ตัวเนี้ย นะฮะ บิดให้มันแน่นๆเลยนะครับ แล้วเปิดฟังเสียง นี่นะครับ ถ้ามีเสียงออกแบบนี้ก็คือจุดได้ปกติ นะครับ เปิดให้เสียงออก แบบนี้แล้วจุด นะครับ นะฮะ เร่งหรี่ปกติเลยนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ตัวนี้ผมหยิบไส้สามร้อยมาใส่นะ จริงๆมันต้องเป็นไส้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยแรงนะครับ มันถึงจะ cover นะครับ เพราะว่าแกนมันยาวมันจะได้ป่องเต็มที่นะครับ แล้วก็จะแสงก็จะสวยกว่านี้นะครับ อันนี้เปลวมันก็จะทะลุนิดนึงนะครับ เพราะว่าไส้มันผิดนะครับ นะ โอเคนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าเล่นนะครับ ผมตะเกียงแก๊สนะครับ ไม่ไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปขนาดพอดีนะครับ วางบนโต๊ะอาหารหรือวางหน้าเต็นท์ได้นะครับ เห็นไหมฮะ มีโซ่มีสายคล้องสวยๆเลยนะครับ ใช้งานก็ง่ายนะครับ ดูแลก็ง่าย โป๊ะไม่ต้องกลัวแตกนะครับ เพราะมันเป็นโป๊ะลวดนะครับ